อ่ะ
อ่ะแล้ว
มาถึงเทคนิคของการสั่งนะคะการสั่งวันนี้เราสั่งอะไรอ่ะพี่จีนโชว์ของพี่จีนเก๋โชว์ของเก๋จริงๆหน้าตาคล้ายกันมาก
การสั่ง เราสั่งอะไรกันบ้าง
เก๋สั่งนะคะ วันนี้คือเก๋สั่งเนื้อน่องไม่หนัง
ใช่
พี่จีนสั่งอะไร
เนื้อสะโพกไม่หนัง
พี่จีนสั่งเป็นเนื้อสะโพกไม่หนัง
แต่ว่า ช่วยกาหน่อยสิมันไม่เหมือนกันตรงไหนมันโคตรเหมือนเลย ดูไม่ออกเลย
เอาปากกามาวงหน่อยสิ
เอาปากกามาวงหน่อย
ว่าตรงไหนไม่เหมือน
ใช่แม้ว่าแต่เนื้ออกอ่ะมันไขมันน้อยสุดในสัดส่วนนะ
ใช่
สัดส่วนร่างกายแต่เอาที่มันแบบชอบเหอะ
กิน
มันก็ไม่ได้ไขมันเกินหรอก
เราก็ไม่ใช่แบบว่าจะต้องอกไก่ตลอดเวลา
ไม่มีหนังก็พอแล้วอ่ะ
ต่อไป
ค่า
ยังไง
คนเดียวเอ้ย
นี่
คนละครึ่ง คนละครึ่ง
แบ่งกัน
คนละครึ่ง
คือเรารู้ว่าข้าวมันอ่ะมันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้กินเยอะนะคะเพราะแล้วเรามาสองคนเราสั่งแค่จานเดียวพอ
ใช่ เราเน้นกินไก่เพราะว่าเราเป็นปอบ
เน้นโปรตีน
เพราะว่าเราเป็นปอบ
ไม่ใช่เราเป็นปอบเราเน้นกินโปรตีน อันนี้แบ่งกันนะคะ
เราให้อิ่มไก่ไม่ใช่อิ่มข้าวมัน
ใช่
อิ่มไก่เข้าไว้เอาเม เพราะว่าเขาเป็นไร่ข้าวมันไก่
ดู ปริมาณข้าวที่กินไม่ได้กินเยอะโอเคป่ะ กินแบบนี้นะคะ
บอกแล้วเน้นกินไก่
เราจะเน้นกินไก่แทน
นี่เราช่วยโปรโมทร้านเขาหน่อยว่าอร่อยแค่ไหนน้องเก๋
เดี๋ยวสิยังไม่ได้ชิมเลย
น้องเก๋บอกที่นี่อะไรดัง
เขารู้
ในหัวไก่
ในหัวไก่ตอน
ไก่ ตอนไก่ตอน
ปะ ข้าวมันไก่ในหัวเขาชื่อร้านนี้อ่ะ
ข้าวมันไก่ในหัว น้ำจิ้มก็พอประมาณ
อันเนี้ย น้ำจิ้มเราก็แบบแตะเอานะคะไม่ต้องถึงกระราดนะคะทุกคนไม่ต้องถึงกระราดนะ
แต่ เอา อามอาม
เครื่องในมีไหมไม่มี
อามอามป้อนเร็วป้อนอาม
ป้อน เครื่องในมีป่ะไม่สั่ง
ไม่กิน
เพราะว่า
ข้างในสัตว์คอเลสเตอรอลเยอะ
คอเลสเตอรอลเยอะนะคะ เรากินประมาณนี้เราเน้นไก่แทน
เนื้อไก่ล้วนๆ